คริสติน่า ภรรยาเอส กันตพงศ์โพสต์ภาพจับมือสามีส่งกำลังใจ เผยข้อความบีบหัวใจ ฉันและลูกต้องการคุณ ล่าสุดร่างกายตอบสนองต่อการรักษา ยังคงอยู่ในความดูแลของแพทย์สำหรับพระเอกและพิธีกรอย่างเอส กันตพงศ์หลังเกิดอาการวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์ตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งตอนนี้เอส กันตพงศ์ซึ่งอัปเดตอาการก่อนหน้าคือตอบสนองต่อการรักษาเป็นอย่างดี และล่าสุดคริสติน่าภรรยาของเอส กันตพงศ์ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพกุมมือสามี พร้อมกับเขียนแคปชั่นซึ้งไว้ว่า เรากำลังต่อสู้ไปด้วยกัน เข้มแข็งนะ วาเลนติน่าและฉันต้องการคุณนะที่รัก และใต้โพสต์นี้ของภรรยาเอส กันตพงศ์ก็ได้มีดาราหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วย เช่น มุกดา นลินลักษณ์ เปรี้ยวทัศนียา รถเมล์คะนึงนิจ กวางฟ้ารุ่ง แอมพีรวัตร ฮาน่าลีวิท